สวัสดีครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องพระติดเหมาในบ้านมานะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 400 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับ หรือสแกน QR Code ด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยวผมเริ่มองค์ที่1นะครับ เป็นพระชุดที่เหมามาเมื่อวานนะครับ องค์นี้องค์ที่1นะครับ พระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่นะครับ หูติ่งนะครับ หูจะเป็นติ่งลงมาเห็นเลยนะครับ ฐานก็จะเป็นแบบคล้ายๆฐานแซมนะ แต่ว่าจะชัดกว่านะครับ รอยตัดนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับ พร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อันนี้นะครับ องค์นี้นะ รุ่น100ปีนะครับ วัดระฆัง100ปีนะครับ จะมีตายางกลมๆด้านหลังนะครับ นี่เห็นลางๆนะครับ หนูเนื้อจะเยอะๆนะครับนี่มวลสารนะครับ ชัดเจนนะ100ปีแขนติ่งนะ ก็เรียก100ปีแขนติ่ง น่าจะใช่นะเพราะจะมีติ่งตรงนี้นะ100ปีวัดระฆัง100ปีจะมีทั้งมีหลายพิมพ์นะครับ องค์ที่ผมเคยเจอมาก็จะเป็นพิมพ์ลึก พิมพ์ตื้น ลึก แล้วก็มีพิมพ์ไข่ปลาเรือน มีไข่ปลาพิมพ์เส้นได้ พิมพ์พระประธานนะครับ โอ้มีเยอะนะครับ แยกกัน ตายางด้านหลังก็เริ่มจะ ลางๆนิดๆแล้วนะครับแต่ก็ยังเห็นนะ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เหมามาบ้านๆนะครับเลี่ยมเก่ามานะครับ เป็นหล่อโบราณพระนาคปกนะครับ นี่ครับ เป็นพระนาคปก เป็นหล่อโบราณนะ เหมือนหลวงพ่อแฉ่งเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังหรือเปล่านะครับ คล้ายๆนะ กรอบเก่านะครับไม่ได้แกะออกนะ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่งนะ รายการต่อไปนะครับ มองไม่เห็นนะครับ แต่ผมแกะให้ดูดีกว่านะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คราบฝุ่นจับ พระนางพญานะครับ เป็นพิมพ์เข่าตรงนะ เข่าจะตรงนะครับ นางพญาพิมพ์เข่าตรงวัดนางพญานะครับ มวลสารจัดจ้านนะครับเม็ดแร่ลอยขึ้นมานี่คือสภาพใช้ ถ้าพระสภาพไม่ใช้นี่คือเม็ดแร่จะไม่ลอยตัวนะครับ เห็นฝุ่นไหมฝุ่นข้างๆนิ้วผมตรงเนี้ยที่นิ้วผมขยับอยู่ ลอยขึ้นข้างๆมาเลยนะครับ ฝุ่นเต็มเลยนะเนี่ย ผมเอานิ้วลูบออก นางพญานะครับ พร้อมกรอบนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่งนะครับ รายการต่อไปนะครับ รูปหล่อนะครับ สภาพใช้นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ นี่รอยประกบ สภาพใช้มาอย่างหนักหน่วงนะครับ สนิมเขียวขึ้น หน้าสึกไปแล้วนะครับ องค์นี้สึกแล้วนะครับขอ300นะครับ300พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระ ชัยวัฒน์นะครับ พระชัยวัฒน์หล่อโบราณนะครับองค์นี้นะครับ ผมไม่ทราบที่นะ ตะไบมานะครับ ตัดช่อแล้วก็ตะไบนะ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่งนะหล่อโบราณเก่าๆนะครับ รายการต่อไปนะครับ เม็ดข้าวเม่านะครับแบบนี้เขาเรียกเม็ดข้าวเม่ากุวังหน้า ขออภัยนะครับ กุวัดมหาธาตุนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ เม็ดข้าวเม่านะครับ องค์นี้ขอ300นะครับ300พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ พระสังกระจายนะครับ เนื้อชินหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ตรงนี้มีมุมไม่เต็มมานะครับ ขอ350นะครับ350พร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะผงคุกลักนะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ องค์เล็กนิดเดียวนะ พิมพ์แจกแม่ครัวนะครับผงคุกลักนะครับ มีรูเสียบนะครับเสียบออกจากบล็อกนะครับ องค์นี้ขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระซุ้มกอนะครับถักลวดมาแบบนี้นะครับ เจ้าของใช้มานะครับ ใช้มาแบบนี้เลยนะครับ สนิมกินลวดนะครับ คือแขวนใช้มาแล้วก็เก็บทิ้งไว้นะครับคราวนี้คราบผิวหิ้งมันก็เกาะนะครับ พร้อมถักลวดนะครับขอ350นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ เป็นพระยืนนะครับ หลวงปู่ทองเบิ้มนะครับปืนแตก น่าจะเป็น ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะ ปีลึกอยู่นะครับ องค์นี้ขอ200นะครับ200นะครับเป็นพระร่วงนะครับ พระร่วงหลังรางปืนนะครับหลวงปู่ทองเบิ้มนะครับรุ่นปืนแตกแต่วัดอะไรมาอ่านไม่ออกนะครับ วังอะไรไม่รู้นะครับมองไม่เห็น200นะครับ รายการต่อไปนะครับ เลี่ยมโบราณนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ เลี่ยมเก่ามานะครับนี่ ผมไม่ทราบรุ่นนะแต่น่าจะเก่าอยู่นะครับ เพราะงานเลี่ยมแบบนี้นี่เลี่ยมเก่ามานะครับเป็นเลี่ยมเลนนะครับ เลี่ยมกันน้ำแบบเลนนะครับ กรอบเก่าเลยนะครับ องค์นี้ขอ200นะครับพร้อมส่ง รายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อคูณปิดตาหลวงพ่อคูณนะครับรุ่นปลดหนี้นะครับ วัดบ้านไร่นะครับ ฝังตะกรุดมานะครับ พร้อมกล่องนะครับ องค์นี้ขอ250นะครับพร้อมส่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0981282749 นะครับหรือสแกน QR Code นะครับด้านบนนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ